โอ้โห น้องชยานะคะผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพผ่าตัดเสริมหน้าอกกับหมอเต้ยเพื่อเตรียมคว้ามงกุฎดูเนินดูเนินด้านข้างให้ดูเนินไม่เป็นบล็อกค่ะ
แนะนำตัวแบบตะโกนอีกทีได้ไหม
ไม่เป็นบล็อกค่ะ โอ้โห ไม่ได้มงก็บ้าแล้วอะ
น้องชยามหาชนเข้ามาปรึกษาแบบนี้เนื้อหน้าอกของเดิมเขาเป็นไงบ้างคะอาจารย์คะ
ครับ จริงๆน้องชยาเขาก็เป็นพอมีเนื้ออยู่แล้วนะครับก็มี
ค่ะ
curve มีอะไรแหละอย่าบอกว่าไม่มีเลยจริงๆมีนะครับเนื่องจากว่าเป็นคนผอมสูงอยู่แล้วใช่ไหมครับอยากให้มันมี curve ขึ้นมาอีกนิดนึงแต่งตัวสวยขึ้นดูเป็นธรรมชาติดูมีความเป็นผู้หญิงมากขึ้นเนี่ยก็สามารถทำได้เลยครับแล้วก็เมื่อกี้ได้พูดคุยกันไปเบื้องต้นแล้วว่าขนาดของซิลิโคนที่น้องเขาอยากจะใส่เนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งเรามาดูกันแล้วโอเคน่าจะเหมาะกันเลยกับไซส์นี้นะครับ
ค่ะ สวัสดีชยามหาช
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะในไลฟ์ด้วยนะคะ
น
จริงๆฉันอยากได้ความเป็นธรรมชาติไม่ใหญ่มาก
ค่ะ
แต่ยังคงความแบบให้มันเข้ากับร่างกายเรา ให้มันเข้ากับสรีระเรา
อ๋อ ใส่เสื้อผ้าเราสวยว่างั้นเถอะไม่ได้ใหญ่จนเกินไปไซส์ 285 cc ซิลิโคน
ใช่ และตอนนี้สวยเขาชอบพอดีใช่ปะ
Motiva Silk Surface นะคะแบบที่ไม่ได้ฝังชิปนะคะคุณผู้ชมขา
โอ้โห คุณผู้ชมน้องชยานะคะผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพ
ขอให้แนะนำตัวแบบตะโกนอีกทีได้ไหม
ผ่าตัดเสริมหน้าอกกับหมอเต้ยเพื่อเตรียมคว้ามงกุฎแผลใต้ราวนมนะคะคุณผู้ชมเทคนิคกึ่งเหนือกึ่งใต้กล้ามเนื้อนะจะเห็นว่าเนินน้องไม่มีความเป็นขอบซิลิโคนไม่เป็นบล็อกก็เพราะว่าตอนใต้กล้ามเนื้อนี่แหละดูเนินดูเนินด้านข้างให้ดูเนินไม่เป็นบล็อกค่ะ ไม่เป็นบล็อกค่ะ
SLC อ่ะทำศัลยกรรมหน้าอกแล้วเชียรู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นบอกเลยว่าสวยจบครบ
รอติดตามตอนต่อไปบนเวทีมิสแกรนด์นะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะโอ้ย